เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้มีแอดมินคนใหม่นะคะ
แอดมินคนใหม่ครับ
เสียงคุณคุณ แล้วน้ำทายหนูไปเลยหรอกมื้อนี้เพราะว่าหนูนอนเย็นรถ หนูรู้สึกแบบเจ็บคอค่ะมันจะเป็นไข้เพราะว่าน้องก็ไอแม่ก็ไอพ่อก็ไอ
กินยาแล้ว
คนน้อยมานำเด้อมื้อนี้
หืม
คนน้อยมานำ
ผู้ใด
เพชรจ้า
จะ กินยาแล้วไปเนี่ย
บ่ค่ะ
ทำไมไม่กินยา
หนูบ่ทันกินข้าว
กินยาแก้เจ็บท้องแล้วก็เซา
คนละโลก อันนี้เพิ่งตื่นนะครับ พี่หอบ นั่น ไอกันเบิด
ครับ
เพชรจ้าสวัสดีครับ พ่อสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
หนูความรู้สึกค่ะ พ่อกันไอเบิด
ร่างดังน้ำเด้อเขาฝากมา
สวัสดีครับ
ฝากมาน้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มามาพอโดดไป มันจะมาเมื่อ ขี่จักรยานน่ะ เหรอ ไปหาที่พ่อปะไอ้
ไป
ตั้งสุดท้ายอีหยัง
ไปหาหยังเล่นดอก
ไอ้ก้องสวัสดีค่ะ
ดึงกับว่าขาด
ไม่ยังอ่ะ
ครับคนเจ้าสู้ ต้องอยู่ให้เป็น
หนังอีก เอ็ม วี ป่ะ
บ่แมน
อืม
ไปเป็นตัวประกอบสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
แอดมินคนใหม่เราบังคับแทงไทยเพราะว่าบ่ทันได้คลิป
โอ้ ตายแน่มื้อนี้พันได้คลิปได้คลิป
สวัสดีจ้า
นอนนอนผมก็ตื่นครับแม่ครับ นอนผมก็ตื่นพอกับขนของขนหยังบ่ได้ถ่าย อาการรอเลยครับแต่ละคนที่ฟอดก็คือกันแอกแอกโอ้
อืมมันต้องคนเป็น
กินยารัดกินยากินยารัดเลย
ปลา ปลาไปมิ้วก็คือกันนั่นนั่น เออน้ำพอบอกกับปลาไปแล้วเด้ไอ้เงินแหลก
เงินบ่มีบ่
พอได้อยู่ แต่สิเอาได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะ ถ้าเฮ็ดมือรุ่นมือรุ่นเนี่ยซื้อมาอิหยัง
เอ้า นั่นขี่จักรยานมาอีหลีบ่
ผู้ใด
นี่นี่
อืมคอนเทนต์
อันนี้อยู่ไสนี่หนองคาย
คอนเทนต์เออเอ้าคิดว่าอยู่ไสนี่คิดว่าอยู่ละเอียดสมองก็ตื่น
โรงพยาบาล
ลงบ้านมาลูก
<laughs>
เอ้าน้องบอกว่าน้องขี่จักรยานมาอีหลี
น้องน้องนี่นี่บ่
อืม
นี่นี่อยู่ละเอียดเด้ลูก คือสิขี่มาฮอดหนองคาย
อาจจะมีบ้านอีกหลังนึงอยู่นี่
บ่
อุ้ยอยากขี่
ไปสั่นไป
น้ำบ่ทันเราไปใส่อยู่ล่ะ
จะว่า
ไปหาคอนเทนต์ไป จำ <laughs> ว่าขนของก่อน
ไปไป มื้อนี้ก็สิฟิวในป่านิดนึงนะคะ
อืม
ร่มรื่นร่มรื่น
เย็นสบาย
ญาติญาติเขาได้ลืมนี่
เออ
สวัสดีจ้า
<laughs>
มาทายเร็วๆมาทายกันเนี่ย ญาติหนูได้ลืมมันบอ หนูไม่ได้เอาไม้มาแม่
อืม
แล้วบังคับหนูทายไหม
เออ ถามแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใส่
ถามฟังคือลาวป่ะจ๊ะ
อืมพ่อพ่อแม่แม่มาแต่ใส่
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าแม่ แม่มาแต่ใส่จ้า
ลาวมาจะลาว
โอ
ฮะ
้
มาแต่ลาวอีหลี
ลาวใจถึงคือทอดลูกฮอดเต้า
อืมขอบคุณค่ะมาบังมาล้ำซอแจ้งเด้อจ้าแม่มื้อนี้
มาล้ำสอดแจ้ง
จ้า
มันบอกแจ้งมันขามบ่ได้
อ๋อ มันต้องแจ้ง
บ่
มันต้องเบิ่งให้แจ้งเพราะว่าคันบ่แจ้งมันขามบ่ได้
เออ
ขามบ่ได้ก็บ่ต้องกลับค่ะแม่
<laughs> อยู่ฮอดเช้าเลย
แม่อยู่ฮอดเช้าเลยนั่นนี่นะ
ได้จ้า
อืม
มื้ออื่นอยู่สกลก็ค่ะแม่
บ่เคยเห็นจักคน
ขอบคุณค่ะ เป็นมาแต่ลาวอ้าย แม่นอีหลีตัวเหรอ หรือว่าจะเป็นคนลาวหมดเลย
แม่นตัว ส่วน ส่วนหลายมั้ง
เก้าของเจ้ามันก็จองอยู่อันเดียวก็เก้าภาษาเดียวมันยับไปอย่างไก่มันบ่เห็น
สั่นเขามาอันนี้กัน
เออไปถามไปถาม
แปลกัน แปลโป้งว่าอัน สิแม่นคนลาวเบิดบ่
ฮะ บ่นะ
อีหลีเด้จ้ะ
ลองลองมาถามสองคนนั้นดูน่ะ
เอออันนั้นแปลกๆหนูว่าหน้าตาแปลกๆเพราะน่าจะเป็นคนลาว
ไปถามไปถาม
หน้าเหมือนฝรั่งว่ะอ้ายแปลกๆเนาะ จมูกนี่โด่งแฮง
<laughs> แม่น
สวัสดีจ้า
ครับ
อันมาแต่ไสเนาะจ้า
เอ้า
ฟังเล่า
นั่น
เอ้า
ตอบผิดว่าเป็นคนฝรั่ง โอ้
บ่แม่นฝรั่งเว้ย
มาเบิ่งหมอลำบ่จ้ามื้อนี้
แมนครับผม
มาเบิ่งพิเศษผู้ใดเนาะจ้า
อัน ว่ามาเบิ่งน้องฮักแพงเนี่ยแหละครับ
โอ้ฮักแพงเสียงแบบแบบนะบ่จ้า
แม่นครับแต่ว่าน้องมาไปครับ
ฮะ
น้องฮักแพงมาไปครับ
น้องมาบ่ไปไหนครับ น้องหาแพงนะ
มาอยู่จ้า อันเห็นนางวอร์มเสียงอยู่เสียงแมบแมบดอก
มากินข้าวครับ
เอาเลยจ้า
ฟังฟังเล่าฟังเล่า แม่น
คนฝรั่งฝรั่ง
คนต่างประเทศ
พี่พึ่งสวัสดีค่ะ ไปซ้ายเอื้อย อุ้ยมีหอยดอก
ไปบ่ไปซอยดาวบ่ คลิปหน้าคลิปหน้า
ไปแต่ว่า
คลิปหน้าคลิปหน้า
หนูบ่มีเงินไหม สวัสดีจ้ะ พ่อเป็นคนลาวป่ะจ้ะ
ว่าคนไทยนี่ล่ะ
หน้าพ่อเป็นแล้วนะ
โอ้ยเฮ็ดกัน
หนูบ่มีเงินนะเปล่า ที่ไปไหนดี
เพลงไหน
แบบที่มีเจียมหรือมีบ่
หนูแล่น
แล่นไปไส
หนูบ่มีเงินแหมหนูสิ อ่าทายเพิ่นถ่ายเด้อหนูไปเอา
โอเค
อีลาไปใส่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเอาเงินจ้า
<laughs> โอ้พอ
เออกินเขาว่าเถอะเออกินกับ
มาแต่ฟังเล่าวบ่
แม่นครับ
ชี้อย่างมากครับ
ว่ายน้ำขามโค้งมา
ขี่เรือ มาครับแต่ว่าติดไฟแดงโดนก็เลย
โอ้ยผมมาแล้วเรือดำน้ำมันบ่
แม่น
ชี้เรือดำน้ำ
มุดพื้นบุขึ้นมาจาก องค์วัด ของน้ำอยู่วัด
มันนี่องค์หลายเนี่ยว่าจะไปตั้งมิกไว้อยู่ในองค์ไว้ให้พวกเจ้า
ไปคิดพอคอนเทนต์หนึ่งล่ะ
อ่ะได้แล้ว
เดี๋ยว
เอื้อยให้ยืม
ไม่ให้ยืม
บอกว่าทวงน้ำเด้อจ้า หนูเป็นคนไม่พกเงินสด
อืม คือมาพก
มันมักเสียไหมจ้ะ
<laughs>
อาจารย์คนนี้เหมือนไอดอลหนูคนหนึ่ง
หยัง
ที่ดังๆใน TikTok
แต่ไผ
เนี่ย อาจารย์อันเนี้ย ไปสัมภาษณ์ว่าเป็น
ไปไป
ต้องแม่ สวัสดีค่ะ พ่อแม่นอันนั้นป่ะจ้ะ พ่อแม่นอันเน็ตไอดอลแม่น TikTok อัน ดังๆป่ะจ้ะ
บอครับบอบอเขาเป็นเขาเป็นมุมิกครับ
อันนี้มาเบิ่งหมอลำป่ะจ้ะ
เนี่ยครับ
โอ้หมอลำมาขึ้น
ไปเป็นคนใส่จ้ะ
มิกได้ไหนไหน
เป็นคนเป็นคน คนอุบลครับ
ไม่ได้ไม่ได้ขามมาฟังเล่าวป่ะ
บอครับถามครับไอ้ถามมาจากฝั่งซ้ายครับ
มาได้ฟังไส้
เนี่ยครับ
ฟังไส้ฟังไส้
แล้วผู้เล่นมุกตำนี้น่ะ ไม่นะค่ะ
มุกแปลกมุกแปลก
นี่อย่าง
ไม่สั่นทำไมดี
ปิดคลิปก่อนป่ะ
ครบแล้วบอกค่ะ
แมน
บักลา เฮ้ย สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับเออมานี่มานี่ สวัสดีครับ
วันนี้
น้องมันเขินน้องเขินน้องเขิน
มานี่มานี่ สวัสดีครับ เป็นคนบ้านไหนบักลา
บันโตข้างโคกครับ
ฮะ
บันหลอครับ
บ้านโคก จังหวัดไหน หนองคายกล้องอยู่นี่บักลา
อะไร
ได้ปีอะไรนี่ ได้ปีแล้ว ฮะ
สี่ครับ
ฮะ
สี่สี่ครับ
สี่ปีอีหลีป่ะนี่ อีหลีวะ
สี่ปี
อีหลีวะจ้า เฮ้ย ปิดคลิปให้หน่อยค่ะปิดคลิปให้หน่อย คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์
ช่องลุงปิยะ
ช่องเปียะ
กับช่องฮักแพง
กับช่องฮักแพง
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย คือบอกง่ายแท้
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่อยู่ได้ออกช่อง
เก่งเก่งเก่ง